คือแอดมินก็ไม่รู้ว่าลงคลิปนี้คนจะโอเคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแมตช์นี้ไทยแพ้เยอรมันหนึ่งต่อสามเซต แต่ว่าจังหวะนี้ลูกนี้แต้มนี้แอดมินรู้สึกแบบ เฮ้ย เสียงใครอะสงสัยเหลือเกินนะครับ เป็นจังหวะที่ทีมเยอรมันทำการเสิร์ฟ ก็จะมีเสียงของนักกีฬาไทยนะครับ พูดว่าเราไม่ได้รับหรอก แล้วออสมันก็เสิร์ฟติดตาข่าย เฮ้ย เราจะพาทุกคนไปดูจังหวะนี้ คะแนนนี้แต้มนี้กัน
Timing's everything.
เป็นยังไงสงสัยกันไหมครับว่าเสียงดังกล่าวเป็นเสียงของนักกีฬาคนไหน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ เฮ้ย ถึงแม้ว่าไทยจะแพ้เยอรมันก็เชียร์กันต่อนะทุกคน เดินหน้าเชียร์กันต่อนะครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนำมาเล่านำมาแชร์นำมาฝาก มีอีกเล่าอีกไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ